สวัสดีครับชาว EQ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้า BACC ครับที่งาน
BangkokPride 2023 ค่ะ ก็บอกเลยนะครับบรรยากาศวันนี้ก็เรียกว่าหนาแน่นกันสุดๆ รู้สึกไงบ้างครับพี่เติ้ล
คือทุกคนแต่งตัวกันแบบจัดเต็มมากๆครับและพร้อมที่จะมาเฉลิมฉลองในเทศกาล Pride Month
อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่า Pride Month ในปีที่แล้วเนี่ยก็ดูยิ่งใหญ่มากแล้วใช่ไหมคะที่ถนนสีลมแต่ว่าในปีนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่มากกว่าเดิมเลยที่ปีนี้แล้วก็จะเริ่มจากหน้าหอศิลป์กรุงเทพยาวไปถึงถนนราชประสงค์ซึ่งปีนี้ก็จะมีขบวนเดินถึง 6 ขบวนด้วยกัน และในระหว่าง 6 ขบวนเนี่ยก็จะมีเวทีถึง 4 เวทีด้วย
ครับอธิบายนิดนึงว่าความสำคัญของ Pride Month เนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงแล้วมันมีความสำคัญยังไงครับ
คือ Pride Month เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคือหลายคนอาจจะมีภาพติดตา มีแบบสีรุ้ง มีแบบมีเป็นเดือนแห่งสีสันอะไรอย่างงี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยงาน Pride ครั้งแรกมันคือ Riot มันคือการประท้วงเพื่อเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมสำหรับคนที่มีกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศหรือ LGBTQIAN+ ค่ะ
ครับ ความหมายของสีรุ้งนี่แต่ละสีนี้มีความหมายกันยังไงบ้างฮะ
โอ้ถ้าอธิบายเนี่ยอันนี้ก็น่าจะยาวอยู่เพราะว่าจาก
ไม่เป็นไรเรามีเวลาถึงพรุ่งนี้
โอ้ยอันนี้ก็เกินไปตอนแรกอ่ะคืออาจจะเห็นว่ามันมี
ใช่เรา
6 สีใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือมีถึง 10 สีแล้ว แล้วก็มีการเพิ่มสี มีสีของกลุ่มคนที่เป็น transgender ที่เป็นสีชมพูฟ้าขาวด้วย แล้วก็มีสีของสีน้ำตาลกับสีดำเพิ่มมาอีกก็คือเป็นสีของ people of color ก็คือกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์อีกก็คือคนผิวน้ำตาลอย่างคนที่เป็นลาตินหรือสีดำก็คือแทนกลุ่มคนดำนั่นเองอะไรอย่างนี้
และในวันนี้ครับบรรยากาศงาน Bangkok Pride จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามเลยครับผม
ตอนนี้นะคะ EQ ก็อยู่กับพี่คิมนะคะพี่คิมเป็น director ของหอศิลป์กรุงเทพปีนี้เรารู้สึกไงบ้างกับ Bangkok Pride ปีนี้คะ
ดีใจค่ะที่ในที่สุดได้จัด แล้วก็มีเกียรติมากว่าเริ่มต้นที่ BACC
คำว่า Pride เนี่ยสำหรับเราอ่ะมันสำคัญกับคนที่เป็น LGBTQ ยังไงบ้างคะ
คือพี่ว่าหลักๆเลยในแบบแก่นของคำว่า Pride คือ freedom ในการเป็นตัวเอง อิสระในการเป็นตัวเอง
รู้สึกไงบ้างกับงาน Bangkok Pride 2023 ในวันนี้บ้างคะ
ตื่นเต้นตื้นตันดีใจมากใส่สีส้มมาเพื่อก้าวไกลโดยเฉพาะ
ในปัจจุบันเนี่ยคนอาจจะเห็นว่างาน Pride เนี่ยเป็นงานที่แบบเฉลิมฉลองเป็นงานแห่งสีสันอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะ Pride ครั้งแรกแบบ Pride was a riot อะเนาะมันคือการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมเพราะฉะนั้นอยากถามว่าแล้ว
Pride is still a riot. The fight is not finished. การเดินครั้งนี้ไม่ใช่แค่ออกมาเพื่อสีสันนะคะ เรายังเรียกร้องอยู่ เรายังไม่มีสมรสเท่าเทียม สิทธิการเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อยังไม่ได้ การเข้าถึงสาธารณสุขของคนที่เป็น trans คนข้ามเพศ คน queer non binary ยังไม่มีในประเทศนี้ ดังนั้นอันนี้ไม่ใช่การเดินมาเพื่อเป็นสีสันเพื่อเป็นกิมมิคของห้างนะคะ This is a riot. This is a fight, and we're still fighting for that right. And in the words of Marsha P. Johnson, darling, I want my gay rights now.
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่กลางแยกปทุมวันขบวนพาเหรดนะครับกำลังเดินทางไปแยก
ราชประสงค์
แรกประสงค์อ่ะรถมาแบบสดๆเลยตามพวกเรามาดีกว่าแล้วไปดูกันว่าขบวนพาเหรดไฟจะมีขบวนอะไรบ้างแล้วก็แต่ละขบวนนะครับจะส่งเสียงเรียกร้องอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันไป
Hi, so okay, so what is the theme that you are dressing today?
I'm wearing Heidi Secret.
Oh, รู้สึกไงบ้างกับไทย Bangkok Pride วันนี้คะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะแสดงให้เห็นว่าแบบว่าคนไทยทุกคนนะคะก็พร้อมสนับสนุนความหลากหลายทางเพศค่ะ
เชิญชวนคนมา Pride Parade หน่อย
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะมาร่วมกันนะคะกับ Pride Parade 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวค่ะ ออกมารวมพลังนะคะ โชว์ให้ทุกคนได้เห็นค่ะว่าพวกเราภูมิใจในความเป็นพวกเราแค่ไหนค่ะ
ความรู้สึกวันนี้ที่ได้มา Bangkok Pride ปี 2023 เป็นไงบ้าง
อุ้ยดูดีเอ้ยดูดีอะไรล่ะตื่นเต้นมาก
วันหรอ
ได้จะบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะรู้สึกว่าแบบขบวน Pride Parade มันแบบมันยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีแล้วก็แบบว่าดีใจที่ทุกคนมาร่วมกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนสมรสเท่าเทียมให้มันผ่านในประเทศไทยนะคะ เย้
ความรู้สึกไงบ้างกับ Bangkok Pride ปี 2023
อุ้ยสนุกตื่นเต้นมากค่ะไม่คิดว่าคนจะมากันเยอะขนาดนี้
คิดว่าคำว่า Pride เนี่ยมันสำคัญกับคน LGBTQIA+ อย่างเรามากแค่ไหน
เราเป็น straight เนาะแต่ใช่แต่เรามาแสดงออกด้วยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าความเท่าเทียมของทุกคนมันควรจะเกิดขึ้นไม่ว่าใครจะเป็นเพศอะไรก็ตาม
รู้สึกถึงความภาคภูมิใจความหลากหลายความเท่าเทียมคือทุกอย่างมันรวมอยู่ในคำว่า Pride หมดเลย
เราจะคิดว่าเรื่องอะไรบ้างที่เราอยากเรียกร้องสิทธิสำหรับกลุ่มคน LGBT
สมรสเท่าเทียมนี่คือสิ่งที่เราต้องการเลยเอาง่ายๆเลยนะ หากเรามีคู่สมรส หากเรามีคู่ครองจดทะเบียนกันไม่ได้ หากคนใดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดมีอะไรไปอย่างเงี้ยเราไม่สามารถเซ็นที่จะผ่าตัดให้กันหรือแม้กระทั่งมรดกอะไรก็ตาม เราก็ไม่สามารถทำได้
คิดว่าคำว่า Pride เนี่ยสำคัญกับกลุ่มคน LGBT
ค่ะเราเชื่อว่าสำคัญมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการได้รับ representation ที่ดีในอีเวนต์ต่างๆแบบนี้นะคะมันก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆเราไม่ใช่คนกลุ่มน้อยเนาะ
อยากให้ฝากถึงคนที่แบบว่าอาจจะเป็น straight แต่ว่ายังไม่กล้ามาสนับสนุนมาเดิน Pride เข้ากับเรา
คนมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามค่ะ เราควรจะสนับสนุนให้มันทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันในทุกมิติเลยนะคะ
เป็นไงบ้างครับชาว EQ ครับสำหรับงาน Bangkok Pride 2023 เราพาทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศงาน Pride ในปีนี้ และกลุ่ม Community LGBT ที่ขับเคลื่อนความเท่าเทียมในรูปแบบต่างๆ
อาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่การเรียกร้องสิทธิของเราเนี่ยอาจจะยังต้องแบบว่าใช้เวลาอีกนาน แต่ถึงแม้จะเป็นจุดเริ่มต้น แต่ว่าก็บอกได้เลยว่า Bangkok Pride ในปีนี้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างดี เรารู้สึกว่าเราเริ่มจะได้เห็นละว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้สิทธิที่เท่าเทียมไม่แพ้กับกลุ่มคนที่เป็น identity ไหนหรือว่าเพศไหนก็แล้วแต่
และนี่คือภาพบรรยากาศภาพรวมของงาน Bangkok Pride 2023 ครับ และครั้งหน้า EQ จะพาคุณไปที่งานอีเวนต์ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่งานหน้าครับ บ๊ายบาย